อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ อาการก็คือมีปัสสาวะปนเลือดนะคะ เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะคุณหมอ ช่วงหลังๆนี้เป็นถี่ขึ้นค่ะ
พบแพทย์เลยนะคะ
อืม
วินิจฉัยอันแรกก็คือเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังและก็รุนแรง
ค่ะ
นะคะ อันที่สองมีนิ่วนะคะ
ค่ะ
นิ่วในทางเดินปัสสาวะ สรุปว่าอาการแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะรักษาตัวเองนะคะ ควรจะพบแพทย์แล้วก็หาสาเหตุที่ถูกต้องที่ชัดเจนว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ
อืม
ที่การเรื่องปัสสาวะอักเสบเนี่ยผู้หญิงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยเป็น
อืม
นะคะ และบางคนก็ไม่ได้เป็นครั้งเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ
เนื่องจากท่อปัสสาวะของคุณผู้หญิงนะสั้นกว่าเพศชายเชื้อโรคไต่ไปได้นะคะ
อืม
สุขะนะคะ อนามัยของตนเองมีความสำคัญมาก การอุจจาระจะต้องล้างน้ำใส่สบู่นะคะ เออ แล้วบางทีชวลีเจอ ห้าสิบ ปี มาตรวจภายใน เพราะว่าโอ้อุจจาระมาโดนที่ช่องคลอด เราก็จะรู้สึกว่า
อ้อ
ในเรื่องสุขอนามัยเนี่ยเราไม่มีการสอนกัน บางทีชวลีถามว่าเออน้องสอนยังไงเด็กห้าขวบอะไรเงี้ยนะ เขาเขาก็ทำของเขาเอง
ค่ะ
สรุปว่านี่ต้องสอนนะคะ อุจจาระต้องล้างน้ำใส่สบู่ แล้วก็เบ่งให้รูทวารหนักมันขยายนิดนึง แล้วก็
อืม
ล้างจากหน้าไปสู่หลัง เพราะ
ค่ะ
เชื้อโรคที่ปนเปื้อนทำให้เกิดปัสสาวะอักเสบมากที่สุดก็คืออีโคไลจาก
ค่ะ
อุจจาระของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นสรุปว่าการปฏิบัติตนมีความสำคัญมากนะคะ ในกรณีที่เกิดปัสสาวะอักเสบจนปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะไม่สุด สุดแล้วเสียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างเช่นการรับประทานกาแฟ
ค่ะ
น้ำแข็งน้ำเย็นต้องหยุดในช่วงที่เป็น การยกของหนักการมีเพศสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็จะมีสุขลักษณะที่ควรจะปฏิบัติอีกหลายประเด็นนะคะ ซึ่งอันนี้เจอแล้วไม่ต้องเก็บไว้ให้มันหายเองนะคะ พบแพทย์เลย
<chuckles>